เรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมเมียนมา
สวัสดีผู้รับฟังทุกท่าน พบกับรายการเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมเมียนมาอีกครั้งนะครับ กับผมอาจารย์กฤษณะโชติสุทธิ์ อาจารย์ประจำหลักสูตรพม่าศึกษา สังกัดภาควิชาภาษาตะวันออก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ในฐานะที่ประเทศพม่ามีพรมแดนเชื่อมติดกับประเทศไทย และมีความสัมพันธ์ในมิติต่างๆมากมายนะครับ วันนี้กระผมจะนำเสนอและสรุปข่าวที่สำคัญที่เกิดขึ้นในพม่านะครับ เริ่มต้นด้วยสถานการณ์โควิดนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศพม่า ซึ่งเผชิญหน้าไม่แตกต่างจากประเทศไทยนะครับ จากการตรวจกลุ่มตัวอย่างจำนวน 6,087,632 ตัวอย่างนะครับ พบว่ามีผู้ป่วยยืนยันจำนวน 531,432 รายนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ สถิติการฉีดวัคซีนของชาวพม่านะครับ พบว่ามีชาวพม่านะครับ ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มเดียวนะครับ เป็นจำนวน 4.94 ล้านรายครับ ขณะที่มีชาวพม่าที่ได้รับวัคซีนจำนวน 2 เข็มนะครับ เป็นจำนวน 15.96 ล้านรายครับ นอกจากนี้นะครับ ทางเว็บไซต์ของรัฐบาลพม่านะครับ ได้เผยแพร่นะครับ ในวันที่ 30 ที่ผ่านมานะครับ ประเทศพม่านะครับ ได้รับวัคซีนชุดที่2นะครับ ที่สั่งซื้อจากอินเดียนะครับ เป็นจำนวน 6.7 ล้านโดสนะครับ ซึ่งเป็นวัคซีนโควิชิลด์นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ มียอดรวมวัคซีนที่พม่านะครับ ได้สั่งซื้อจากอินเดียรวมทั้งหมดจำนวน 13.4 ล้านโดสนะครับ ได้เข้ามาถึงประเทศพม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางวิกฤตดังกล่าวนะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับ มีชายพม่านะครับ ชื่อว่าโกเนตูเยงนะครับ เขาได้เปิดร้านสะโหลงทมิงไซ หรือเรียกว่าร้านข้าวที่มีชื่อว่าสะโหลงนะครับ เขาได้ออกไอเดียในการขายข้าวนะครับ ในราคาจานละ 500 จัตนะครับ หากเปรียบเทียบเป็นอัตราแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยในปัจจุบันนะครับ จะพบว่าอาหารดังกล่าวนะครับ มีราคาไม่ถึง 10 บาทครับ นอกจากนี้นะครับ ในปัจจุบันร้านอาหารดังกล่าวนะครับ ได้มีการเริ่มออกมาขายในรูปแบบของรถเคลื่อนที่นะครับ คือการไปขายในย่านชุมชนต่างๆนะครับ ถือว่าตอบโจทย์กับสถานการณ์โรคระบาดในพม่าเป็นอย่างยิ่งนะครับ หากมองไปยังเศรษฐกิจของพม่านะครับ หลังจากเกิดการถ่ายโอนอำนาจนะครับ จากรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ ไปสู่กองทัพนะครับ ตามรัฐธรรมนูญที่ออกแบบโดย กองทัพพม่านะครับ จะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจของพม่านะครับ มีทิศทางที่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่รัฐบาลทหารนะครับ ต้องเผชิญหน้ากับอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศนะครับ หากย้อนกลับไปมองนะครับ ปลายเดือนมกราก่อนการรัฐประหารนะครับ เราจะพบว่า อัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินดอลลาร์กับเงินจัตนะครับ อยู่ที่ 1 จัตต่อ 1,330 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ อย่างไรก็ดีหลังจากเกิดการรัฐประหารนะครับ ค่าอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับ ได้เปลี่ยนแปลงไปเป็น 1 ดอลลาร์สหรัฐต่อเกือบ 2,000 จัตในช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมาครับ นั่นหมายความว่าหากเราซื้อของชิ้นเดียวกันในช่วงก่อนการรัฐประหารนะครับ เราจะใช้เงินจัตจำนวนหนึ่งนะครับ ในการซื้อของที่มีราคาเป็นดอลลาร์สหรัฐ ในขณะเดียวกัน ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ เราจำเป็นต้องใช้เงินจัตมากขึ้นนะครับ ในการซื้อของชิ้นเดียวกันนะครับ สภาวะการดังกล่าวทำให้ธนาคารกลางแห่งพม่านะครับ ได้เทเงินดอลลาร์นะครับ เข้ามาในตลาดประมูลอัตราแลกเปลี่ยนเงินนะครับ เพื่อพยุงราคาค่าเงินจัตนะครับ ตลอดช่วงปีที่ผ่านมาหลังรัฐประหารนะครับ สำนักข่าว Eleven สื่อข่าวชื่อดังของพม่านะครับ กล่าวว่า ธนาคารกลางแห่งพม่านะครับ ได้ประมูลขายค่าเงินดอลลาร์เป็นจำนวนมากกว่า 443 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ โดยเดือนธันวาคมเพียงเดือนเดียวนะครับ มีสถิติสูงสุดที่ 118 ล้านดอลลาร์นะครับ หลังจากนี้คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าธนาคารกลางแห่งพม่านะครับ จะสามารถพยุงอัตราแลกเปลี่ยนระหว่าง ค่าเงินจัตกับค่าเงินดอลลาร์ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างไรก็ดี รัฐบาลทหารพม่านะครับ ไม่ได้นิ่งดูดายกับปรากฏการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับ แต่รัฐบาลพม่ากลับมาปรับเปลี่ยนทิศทางในการจัดการเศรษฐกิจอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อกระตุ้นการค้าชายแดนนะครับ พร้อมๆกับการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนเงินดอลลาร์ภายในประเทศพม่านะครับ โดยต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับพลเอกอาวุโสมิงอองไลน์นะครับ ได้ประชุมสภาบริหารรัฐนะครับ หรือเรียกว่าสภา SAC นะครับ การประชุมครั้งดังกล่าวนะครับ ได้มีการผลักดันให้ใช้สกุลเงินหยวนจัดนะครับ เป็นสกุลเงินที่ใช้ในการซื้อขายหรือว่าแลกเปลี่ยนนะครับ บนพื้นที่ชายแดนพม่าจีนนะครับ ต่อจากนั้นระยะเวลาไม่ถึงเดือนนะครับ ในวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ธนาคารกลางพม่านะครับ ได้อาศัยอำนาจตามมาตรา 17-22 นะครับ ของกฎหมายจัดการเงินตราต่างประเทศนะครับ ได้ประกาศอนุญาตให้สามารถใช้เงินหยวน ซื้อขายสินค้าโดยตรงได้ในบริเวณพื้นที่ชายแดนพม่าจีนนะครับ ถือว่าเป็นมาตรการที่ออกมาอย่างรวดเร็วเป็นอย่างมากนะครับ หากเปรียบเทียบจากการประชุม SAC นะครับ กระทั่งธนาคารกลางแห่งประเทศพม่านะครับ ได้ออกนโยบายนะครับ ถือว่าเป็นระยะเวลาไม่ถึง1เดือนนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในวันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ พลเอกอาวุโสมิงอองไลน์นะครับ ในฐานะประธานสภาบริหารรัฐนะครับ ได้เป็นประธานในการประชุมนะครับ แล้วก็การประชุมครั้งดังกล่าวนะครับ มีการผลักดันการใช้สกุลเงินท้องถิ่นนะครับ เป็นอัตราแลกเปลี่ยนบนพื้นที่ชายแดนนะครับ โดยเงินที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนบนพื้นที่ชายแดนนะครับ มีด้วยกัน 2 สกุลเงินด้วยกันนะครับ ได้แก่สกุลเงินบาทนะครับ ที่จะใช้ในพื้นที่ชายแดนไทยพม่านะครับ และสกุลเงินรูปีนะครับ ที่จะใช้ในพื้นที่ชายแดนพม่าอินเดียนะครับ หากย้อนกลับไปมองนะครับ นโยบายดังกล่าวนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ได้ผลักดันนะครับ การใช้บาทจัดนะครับ มานานมากพอควรแล้วนะครับ หรืออาจจะกล่าวว่าประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ ที่มีการเซ็น MOU ระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทย และธนาคารกลางแห่งพม่านะครับ ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่ามาตรการดังกล่าวจะถูกประกาศโดยธนาคารกลางแห่งพม่านะครับ ช้าเร็วแค่ไหนนะครับ แต่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับการค้าชายแดนไทยพม่านะครับ ในด้านการค้าชายแดนระหว่างไทยกับพม่านะครับ จากข้อมูลของกองความร่วมมือการค้าและการลงทุน กรมการค้าต่างประเทศนะครับ ที่ได้สรุปข้อมูลในเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2564 นะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าประหลาดใจมากนะครับ ว่าหากเราย้อนกลับไปมองในประเทศพม่านะครับ ช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ต่างประเทศนะครับ ได้ถอนการลงทุนออกจากพม่าเป็นจำนวนมากนะครับ แต่การค้าชายแดนไทยพม่านะครับ กลับมีตัวเลขที่เติบโตนะครับ อย่างน่าประหลาดใจนะครับ โดยข้อมูลการค้าตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนตุลาคมปี 2564 นะครับ การค้าชายแดนไทยพม่านะครับ มีมูลค่าการค้ารวม 165,094 ล้านบาทนะครับ หากเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ พบว่าปีที่ผ่านมานะครับ มีมูลค่าการค้าเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นจำนวน 19.87% นะครับ ซึ่งนับเป็นการส่งออกนะครับ มูลค่า 95,732 ล้านบาทนะครับ คิดเป็นมีมูลค่าเพิ่มขึ้น 35.25% นะครับ และการนำเข้ามูลค่า 69,362 ล้านบาทนะครับ คิดเป็นมีมูลค่าเพิ่มขึ้น 3.61% นะครับ โดยไทยได้ดุลการค้า 16,370 ล้านบาทนะครับ ในส่วนด่านการค้าที่มีมูลค่าการค้าสูงสุด 5 อันดับแรกของไทยนะครับ พบว่าได้แก่ด่านศุลกากรแม่สอดนะครับ คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 52.70 นะครับ ขณะที่ด่านที่รองลงมานะครับ ก็คือด่านสังขละบุรีนะครับ และด่านระนองนะครับ ในด้านประเภทสินค้าที่ส่งออกสำคัญนะครับ 5 อันดับแรกได้แก่น้ำมันดีเซล นะครับ เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ น้ำมันสำเร็จรูป เครื่องเทศและสมุนไพร และสายไฟฟ้าและสายเคเบิลนะครับ ในขณะที่สินค้านำเข้าสำคัญ 5 อันดับแรกนะครับ ก็ได้แก่ก๊าซธรรมชาตินะครับ ธัญพืช สัตว์น้ำ ผัก ของปรุงแต่ง และเหล็กนะครับ ตัวเลขการค้าชายแดนที่เกิดขึ้นในห้วงปีที่ผ่านมานะครับ ถือว่ามีความน่าสนใจไม่น้อยนะครับ เพราะว่า ใน ประวัติศาสตร์ของพม่านะครับ ตลอดช่วงเวลาที่พม่าปิดประเทศนะครับ พม่าก็ ไม่ได้ถูกโดดเดี่ยวนะครับ ให้เดียวดายอยู่ในโลกใบนี้นะครับ เพราะว่าพม่าก็จะพยายามสานสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ และตัดขาดจากโลกภายนอกได้แก่ประเทศตะวันตกหรือประเทศมหาอำนาจอื่นๆนะครับ ถือว่า เป็นเรื่องที่น่าสนใจกันแล้วกันนะครับ ว่าท้ายที่สุดการดำเนิน นโยบายของประเทศพม่าหลังจากนี้นะครับ จะใช้วิธีการ แบบไหนในการพยุงเศรษฐกิจท่ามกลาง ไฟที่โหมรัฐบาลทหารพม่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเงานะครับ หรือกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์ หรือแม้กระทั่งคนหนุ่มสาวที่เข้าป่ามาฝึกอาวุธนะครับ เพื่อต่อต้านรัฐบาล รวมถึงนะครับการตั้งกำแพงหรือมาตรการต่างๆของต่างประเทศนะครับ ที่พยายามกดดันประเทศพม่านะครับ แต่ที่แน่นอนที่สุดนะครับ ทุกวันนี้บนพื้นที่ชายแดนไทยพม่านะครับ ยังคลุกกลุ่นไปด้วยไฟสงครามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์นับตั้งแต่ กองทัพพม่านะครับ ได้โหมโจมตีทางอากาศนะครับ บริเวณเมืองเลเกก่อนะครับ ของรัฐกะเหรี่ยงนะครับ หรืออยู่บริเวณทางใต้ของเมืองเมียวดีนะครับ จนทำให้ ประชาชนในพื้นที่เมียวดีบางส่วนนะครับ ต้องอพยพนะครับ ซึ่งการโจมตีครั้งดังกล่าวนะครับ ถือว่าเป็นการโจมตีทางอากาศครั้งหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาประชิดชายแดนไทยนะครับ รวมถึงอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับ หากเรามองไปที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ สำนักข่าวเมียนมา now.org นะครับ ได้รายงานว่าพบศพโดนไฟคลอกนะครับจำนวนมากกว่า 30 ศพนะครับ ในรถบรรทุกของกองกำลังป้องกันประเทศกะเหรี่ยนีนะครับ หรือว่า KNDF ในบริเวณเมืองพูโซนะครับ รัฐกะยานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ห่างไกลจาก จังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในบริเวณฝั่งตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ยังประกอบไปด้วยกองกำลังอีกจำนวนมากนะครับ ที่ ยังยึดหลักในการต่อต้านรัฐบาลทหารพม่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองกำลัง KNPP กองกำลัง KNPLF หรือแม้กระทั่งกองกำลัง KNLA กองพล 5 นะครับ ซึ่งมีนายพลโบโจแฮนะครับ ก็คือถือว่าเป็นผู้ที่ไม่เคยสมยอมกับทหารพม่านะครับ ประจำการอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ ทำให้นับจากนี้นะครับ ก็ต้อง คอยติดตามดูนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของประเทศพม่านะครับ หรือว่าการดำเนินต่อของประเทศพม่านะครับ จะออกมารูปแบบใดนะครับ เพราะว่าไม่ว่ายังไงนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฝั่งประเทศพม่านะครับ ย่อมส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ต้องขอบคุณผู้รับฟังทุกท่านนะครับ พบกันใหม่กับรายการเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมเมียนมา สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร สวัสดีครับ